ไก่ลงน้ำเลยเร็ว เอ๊ะโอเชียนโอเชียนลงน้ำมั่ง
ไป
ไป พี่บอยพี่บอยดูโอเชียนดิตุ้มแต้มตุ้มแต้ม โอ้ยว่าเอียงมาไปไหนเชียน เชียน โอเชียนไปไหน เฮ้ยมันฉลาดพี่บอยมันไปเกาะทุ่นเว้ย
เก่งมากเลยครับ
เชียนเอ้ยมึงผู้ชมมาเชียนมั้งพี่บอย
เก่งมาก
พี่บอยดูโอเชียนดิ
มาเชียร์มานี่เร็ว ไหนระวัง
เฮ้ยน้ำเยอะดิอ่ะพี่บอยเนาะ ไอ้
กระดูกมันมีหินนะระวัง ระวังนะ
ต้มแต้มต้มแต้ม เก่งมากเชียน มันดูดิดูดิ
ไปเร็วไปมา
มันเอาหน้าเชิดเลยวะเอาหน้าเชิดเลยวะ
เร็วไปเร็ว เร็วไปเร็วเร็วออกมาเร็ว
ต้มแต้มต้มแต้ม เก่งมาก
หาที่มีนั่นน่ะ
มาหาแม่มาเชียนมา กดหัวไอ้บอส กดหัวไอ้บอส ไอ้ไข่กดหัวบอส กินน้ำกินน้ำโอเคป่ะบอสโอเคป่ะลูกโอเคป่ะ โอเคป่ะลูกโอเคป่ะไหนโอเคยกนิ้วหน่อยเยี่ยมแล้ว โอเค
หายโดดไปสิ
บัวก็ลงมากับหมาดิ
ไปปะ
โอ๊ยใครกระโดดน้ำวะ โอ๊ยใครกระโดดน้ำวะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงทุกคน เฮ้ยเก่งมาก
ไม่ดูลูกหมาดิ
เฮ้ยไข่
ไป
ไอ้ไข่ไปหาบอลอีกแล้ว เฮ้ยเก่งเว้ยไข่หวานเก่งมากลูก
ไป ว่าเต็มหน้าเลย
ไปทางนี้
หลบ ว่ายน้ำเป็นเหรอเรียนว่ายน้ำมายัง
เงี้ยคืออย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยเหรอ
สุดเงี้ย
พี่เรียนเหรอ เฮ้ย
เงี้ยคืออย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยเหรอ
สุดเงี้ย
พี่เรียนเหรอ เฮ้ย
ไปเร็วลงไป ลงไปเร็วไป
โบแข่งว่ายน้ำเปล่าโบ
ลงไป ลงไปตรงนู้น
ว่ายน้ำไม่นู่น
ไอ้กด ไปกดไอ้พอสอีกแล้ว
ไป ออกมาไปเลย ไป
ว้าว เก่งมากครับ ไข่ข้ามแล้วเฮ้ยข้ามเว้ยจะข้ามเว้ยพี่บอยเฮ้ยข้ามจริงด้วยเก่งมากไข่หวาน เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยบอย ไข่เก่งอ่ะ
แม่ก็บอกว่าไม่เล่นน้ำ
เอาไม่เล่นแล้ว
เฮ้ยไข่หวานเก่งมากโอ้ยบอลลูกหัวไข่หวานหน่อยดิเหนื่อยได้ไข่ขึ้นเหนื่อย เฮ้ยข้ามมาให้พี่บอยดูดิอ๋อ ไม่ให้ <laughs>
เข้าปากหรอก
เฮ้ยมันเก่งอ่ะพี่บอย
บัวแข่งว่ายน้ำหรือเปล่าบัวเคยว่ายน้ำมาแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงมาเออเอาไปฝั่งนู้นนะ เอาไปฝั่งนู้นนะ
กอดโอเชียน กอดโอเชียน ไอ้กอดโอเชียนจมน้ำเลย เอ้ยว่ายน้ำเก่งนะโอเชียนพี่บอยหาแม่มาเชียนหาแม่มาเร็วเร็วเร็ว หาแม่เร็ว เฮ้ยเก่งมากโอเชียนไปไหน มานี่โอเชียน เชียนมาหาแม่ไปไหนเล่ามันไปโทษมันไปข้างนู้นอีกนะ ไอ้ไข่หาพ่อไม่เจอพ่ออยู่ไหนวะดูดิ ไอ้ไข่หาพ่อไม่เจอ สนุกไหมเช่นมอมแมมใช่ ไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งไอ้เพิ่งนั่นก่อน
มาแตะเพิ่งเสร็จ
มันแตะอ๋อ checkpoint checkpoint ก่อน แต่เพิ่ง
แป๊บนึง บอกให้เอาเกงบอลมา
อ้าวพ่อหาย โอ้
โฟมอ่ะ
มันขึ้นนะเหนื่อยพี่บอยขึ้นยาก มันขึ้นเหนื่อย
ตัวดำเป็นปีเลย
<laughs> มันสีนั้นโบสมันสีเข้มไง
เอาไป
เพราะมันขาวอมชมพูจังเลย
ก็ไม่ได้โดนแดดอยู่แต่ในห้องแอร์
ตู้
โอ้ย
ไม่หมากระโดดเอง
มันติดพ่อมันมากอ่ะ
อ๋อชิ มันลงมาได้ไงอ่ะ
เอาหายเอาหายใครหาพ่อไม่เจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยเจอแล้วพ่ออยู่ไหน อะไร
ก็บอกว่าหมาตัวเล็กน่ารักกว่าเยอะ
จริงๆต้องหาป้ายยางมาปูตรงนี้ ไม่นั้นเดี๋ยวมันลื่นล้มมาเจ็บ อ่ะมาโดดวิ่งโดดไป วิ่งดีๆช้าๆ
ระวังนะระวังนะ